พี่จีนริมเลกลับมาแล้วเว้ย มาถึงก็โยนฝาหม้อทิ้ง ไป ไปล่าอาหารทะเลกัน เขาได้เจอปูที่กำลังจะลากปลาหมึกไปกินแซ่บๆใต้โขดหิน อารอเดี๋ยวก่อนไอ้น้อง จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน เอ็งรู้หรือเปล่าว่าแถวนี้ใครคุม ข้านี่แหละที่จะเป็นคนกินพวกเอ็งทั้งสองตัวเอง พูดเสร็จก็แยกทั้งสองตัวออกจากกัน แล้วจับปูขึ้นมา แหกกระดองหักครึ่งกลางอากาศ ตามด้วยราดซอสวาซาบิลงไปนิดนึง และกัดกินกันสดๆตรงนั้นเลยพี่จีนบอกว่ารุ่นนี้ไม่ต้องล้าง ถ้าล้างเดี๋ยวเสียรสชาติ ส่วนเจ้าปลาหมึกอีกตัวก็ไม่ต้องสงสัยว่ามันจะไปไหน ลงหม้อไฟนรกแน่นอน แล้วพี่แกก็ไปเดินหาต่อครับ ได้เจอกับรูแปลกๆตรงนี้ ก็เลยใช้มือขุดๆดู ได้เจอกับหมึกอีกตัวหนึ่งพี่จีนก็เลยบอกกับมันว่า รุ่นพี่เองรออยู่ในหม้อแล้ว ส่วนเองก็ตามไปอยู่กับรุ่นพี่ในหม้อเด้อ ระหว่างกำลังตามหาอาหารทะเลไปเติมลงในหม้อ ก็ได้เจอกับบางอย่าง ดูเหมือนว่าจะเป็นหอยนะ พี่จีนก็เลยใช้พลั่วทองคำขุดเอามันขึ้นมาครับ เจ้าตัวนี้ก็คือหอยจอบ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะ เห็นแล้วก็อดใจไม่ไหว เอาเนื้อมันออกมาราดวาซาบิ แล้วกินกันสดๆตรงนั้นอีกแล้วครับ คติประจำใจของพี่จีน วี หนึ่ง นั้นก็คือ ความสะอาดคือศัตรูข้า ระหว่างขากลับเขาก็ได้เจอกับปลาดาวด้วยนะ แต่น่าเสียดายที่เจ้าตัวนี้กินไม่ได้ พี่จีนก็เลยจับมันมาทำเป็นชูริเคนเคลี้ยงเล่น เอาล่ะ ถึงเวลาจานหลักกันแล้ว เปิดหม้อไฟกินกันดีกว่า ดูเจ้าปลาหมึกตัวนี้สิ ตัวมันใหญ่มากๆเลยนะ สัมผัสได้ถึงความแน่นของเนื้อข้างในมันเลย พี่จีนเราไม่ไหวแล้วครับ เขาก็เลยกินมันเข้าไปคำนึง รสชาติคืออร่อยจัดจ้าน เหมือนกับได้ขึ้นสวรรค์เลย แถมในตัวของมันก็ยังอัดแน่นเต็มไปด้วยไข่เน้นๆด้วยนะ คุณผู้ชมเห็นแล้วอยากจะกินไหมครับ ถ้าอยากให้คลิปพี่จีนริมเลมาไวๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และคอมเมนต์รูปอีโมจิอะไรก็ได้มานะครับ